สวัสดีครับชาว IT คูแกงนะครับแล้วก็บีได้บอกนะครับ วันนี้เนื่องจากว่าระหว่างการถ่ายทำคลิปนี้แบตเตอรี่กล้องเหลืออยู่19นาทีนะครับก็รีบทำการบ้านเลยแล้วกัน รีวิววันนี้อาจจะประหลาดนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็น Smart Watch นะครับของ Samsung นะครับซึ่งเมื่อกี้นี้ผมถือถาดมานะครับก็คือแท่นชาร์จของมันนะครับ Samsung Gear S2 นะครับซึ่ง ตัวที่เราได้มานั้นเป็นตัวสปอร์ตนะครับสีดำนะครับเป็นสายเรซินนะครับซึ่งสามารถเปลี่ยนสายได้2ขนาดก็คือ ไซส์ที่ใช้อยู่นั้นก็เป็นไซส์ L นะครับ ก็มันจะมีไซส์ S สำหรับผู้หญิงด้วยนะครับก็ตัวเรือนถือว่าค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกับรูปร่างก่อนนะครับก็คือ ตัวเคสของมันนะครับเป็น stainless steel นะครับไม่ใช่พลาสติกกะโหลกกะลาอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับก็ ถามว่าหน้าจอมีอะไรบ้าง ในตัวนี้มันมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับโดยปุ่มที่1ปุ่มข้างบนนะครับเป็น back นะครับกดปุ๊บก็จะ back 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 นี่กับหน้า home นะครับ อันนี้คือ enter enter ก็คือจะเข้าไปที่การตั้งค่านะครับซึ่ง ทั้งหมดเราสามารถที่จะควบคุมผ่านในตัวคลิกนี้ได้นะครับ แล้วก็สามารถทัดลงไปได้ใน ทัดลงไปได้นะครับ ตัวของ Gear S2 นะครับก็มาพร้อมกับ wireless charging นะครับก็คือแท่นเนี้ยมันเป็น wireless นะครับก็คือถ้าแปะลงไปนะครับเอาข้างหลังแปะนี้ ปึ๊บนะครับก็จะติดพอดีนะครับแล้วก็จะมีสถานะในการชาร์จไฟนะครับถ้าสีส้มก็คือกำลังชาร์จอยู่สีเขียวเต็มนะครับ ในตัวของ Gear 2 นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับซึ่งสามารถติดตั้งได้เพิ่มได้นะครับจาก Samsung App นะครับซึ่งจะต้องโหลดจากในมือถือของ Samsung นั่นเองนะครับ ซึ่งใน การตั้งค่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบนาฬิกา การเตือนเรื่อง notification ต่างๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะครบนะครับแล้วก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงผ่าน S-Voice ได้ด้วยนะครับปฏิทิน เราสามารถดูได้ว่า ในอนาคตเราจะมีกำหนดการอะไรบ้างนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ อย่างที่เข้าใจกันดีนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็บอกเกี่ยวกับการออกกำลังกายการเดินการวิ่งการอะไรพวกนี้ครบถ้วนอย่างที่ควรจะเป็นนะครับและการตั้งค่านะครับซึ่งสามารถ ทำได้แม้แต่นั่ง lock screen หรือไม่ก็พิมพ์นะครับ <coughs> การพิมพ์ของมันนั้นเป็นการพิมพ์แบบ คีย์บอร์ดโทรศัพท์ ในรุ่นในยุคของ feature phone นะครับซึ่ง ผมมองว่าใช้ S-Voice ดีกว่าครับแต่ S-Voice มันยังไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้ นะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะเด่นหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของหน้าจอนาฬิกาครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้หลายรูปแบบนะครับ ซึ่งโดย default ของมันนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น basic นะครับ ก็อาจจะงงๆดูแล้วงงๆนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ notification จะเตือนโดยทันทีเมื่อโทรศัพท์มีสัญญาณดังเข้ามานะครับ ซึ่ง ที่จริงนั้น เราสามารถที่จะบล็อกหรือปิดหรือเคลียร์ได้นะครับ ซึ่งเราจะเคลียร์ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูความสามารถของ อย่างอื่นนะครับ เช่น นอกจากนี้ยังกำหนดเรื่องการตั้งสารการพวกนี้ได้นะครับ ทีนี้หลายคนอยากรู้ว่า แล้วมันสามารถทำอะไรกับมือถือได้บ้างนะครับ มันสามารถค้นหามือถือได้นะครับ ใช้ map เป็น HERE ได้นะครับ แล้วก็มี voice memo ก็คือบันทึกเสียงนะครับ ผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถามว่ามันจะไปเก็บที่ไหน ก็เก็บที่ในเกียร์นี่แหละครับ ก็ sync ออกจากคอมพิวเตอร์เอาเองนะครับ ซึ่งถ้าเรากด ค้นหามือถือ แล้วเดี๋ยวจะได้ยินเสียงมือถือดังนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบนะครับ แต่จากการที่ลองใช้มาจริงๆแล้ว ถามว่าถ้าคนใช้ Samsung work ไหม work เพราะว่ามันเตือนทุกอย่าง มันสามารถบอกข้อมูลได้ทุกอย่าง แล้วก็สามารถช่วยคุณรับสายไม่พลาดการติดต่อ รวมถึง notification ต่างๆ เนี่ย อย่างเช่นอย่างนี้เราสามารถที่จะ ส่ง emotion ตอบไปได้ หรือจะเป็นการพิมพ์ตอบ หรือจะเป็นให้โทรศัพท์มันแสดงข้อมูลขึ้นมาก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเครื่องนั้นจะมีข้อความตอบให้ แบบที่เราเลือกนะครับ หรือ พิมพ์เลย ก็ได้ นะครับ ซึ่งปุ่มพิมพ์มันก็จะเป็นแบบนี้ บางคนบอกว่า งั้นมีระบบสะกดคำนะ ใช้งานง่ายนะ แต่จากที่เราใช้มานั้น ยาก ยากอยู่นะครับ ก็ ทำใจครับหน้าจอมาขนาดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกับในสมาร์ทโฟนว่าในแอปเกียร์จะมีอะไรที่แตกต่างจากเกียร์อื่นบ้างครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูต่อกับในแอปพลิเคชันของเกียร์นะครับ ซึ่งตอนนี้เราต่อในชื่อของ Gear S2 เรียบร้อยนะครับ ในส่วนนี้เรา มี รูปแบบต่างๆนะครับ ในการทำงานผ่านมือถือนะครับ ซึ่งในมือถือสามารถเปลี่ยนรูปแบบนาฬิกาได้และโหลดเพิ่มได้ด้วยนะครับ ซึ่งโหลดอะไรก็ได้จาก ตัวของ Samsung Store นั่นเองนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้ตำแหน่งได้นะครับ ซึ่งมันจะไปอัปเดตกับในเกียร์ในทันทีนะครับ ผ่านบลูทูธ นะครับ Application Setting นะครับ แล้วก็ Send Media ก็คือว่าในระหว่างที่ เราใช้งานฟังเพลงอยู่อะไรอย่างนี้ เราสามารถที่จะ sync ข้อมูลนะครับ ผ่านไปที่เกียร์ได้ แล้วก็สามารถลิงก์ตัวของแกลเลอรี่ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ ครบถ้วนเลยทีเดียว ตั้งค่าของเกียร์ก็สามารถทำได้หมดนะครับ เหมือนกันนะครับ ค้นหาเกียร์ก็ทำได้นะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบสถานะของแบตเตอรี่ของเกียร์ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วใช้งานอยู่ที่ประมาณ 1-2 วันก็หมด ถ้าสมมติว่า notification ดังบ่อยๆ อย่างเปิดไลน์ติดไลน์เงี้ยปุ๊บ คือทำใจได้เลยครับแบตเตอรี่มันทั้งหมดแน่ๆครับ เพราะว่าไลน์อย่างเดียวก็ดังทั้งวันแล้ว Facebook ก็ดังบางครั้ง แต่สามารถปิดได้ปิดอย่างไรนะครับ ก็มาดูที่ตัว notification นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ limit notification นะครับ ถ้าเราติ๊กออกมันก็จะปิดไปนะครับ ซึ่งถามว่าการให้ notification ดังบ่อยๆ ดีไหม มันก็เตือนเราอะครับ แต่ข้อเสียคือแบตก็หมดเร็ว ก็ไล่กันนะครับ โอเค แล้วสำหรับ Samsung Galaxy เอ้ย Samsung Gear S2 นะครับ ในราคาที่อยู่ที่เริ่มต้นที่ 9,900 นะครับ ก็คือรุ่นสปอร์ตนะครับ แล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็คือรุ่นคลาสสิกที่เป็นสายหนังนะครับ 11,900 บาท ถามว่าคุ้มค่าไหม ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Samsung อยู่ แล้วก็คุณต้องการให้สมาร์ทโฟนของคุณนั้นไม่พลาดการติดต่อเลย แม้กระทั่งอยู่บนข้อมือก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจและใช้ได้เลยทีเดียว แต่ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่ามันแบตหมดง่าย แล้วคุณใช้แค่ tracker เฉยๆนะครับ ก็คือจับการวิ่งเฉยๆเท่านั้น ไปหาตัวอื่นดีกว่าครับ พูดเลยนะครับ หรือไม่ก็ไปหา Gear Fit เก่าๆก็ได้ เพราะว่า Gear Fit มันอยู่ได้นานกว่านั้น มันอยู่ได้มา 2-3 วัน โดยชาร์จแบตแค่นั้นนะครับ เพราะตัวเล็กกว่า แต่อย่างไรก็ตาม heart rate ของมันแม่นมากนะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ของมันส่วนใหญ่เราจะได้ใช้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ แต่ที่เหลือนั้นการตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนะครับ แล้วก็ลืมบอกอีกข้อหนึ่ง Gear S2 สามารถใช้กับมือถือรุ่นอื่น ๆ ได้นะครับ ซึ่งจะต้องเป็นมือถือที่ Samsung เขากำหนดออกมาด้วยเท่านั้นนะครับ และ iOS ยังใช้ไม่ได้ครับ เท่านี้ครับสำหรับการรีวิวของ Gear S2 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ โอแบตก็จะหมดพอดี พบกันใหม่กับการรีวิวครั้งหน้านะครับ ว่าเราจะมารีวิวอะไรกันนะครับ ครั้งนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ